เมื่อฉันแกล้งแม่ว่าไม่สบาย เพราะจุดจุดจุดจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย้บิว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 โอ้ยตื่นและ วันนี้วันจันทร์ ต้องให้ลูกไปโรงเรียนนั้นมีชีวิต เดี๋ยวเรารีบไปทำอาหารดีกว่า อันนี้คืออาหารของลูก โอ๊ย ไม่อยากไปโรงเรียนเลย แกล้งทำเป็นไม่สบายดีกว่า ไหนเครื่องเป่าผมเนี่ย อุ้ยห้องแม่ เครื่องเป่าผมนี่ ปึ๊บเป่าเป่าเป่าตัวเอง เอ้ยตัวร้อนแล้วกี่ อุณหภูมิกี่อุณหภูมิเนี่ย โห 37.5 เลย เฮ้ ไม่ต้องไปโรงเรียนเลย แน่เลย ดีดีดีเดี๋ยวนอนก่อน เดี๋ยวแม่สงสัย เดี๋ยวไปปลุกลูกก่อน นี่ลูกไปโรงเรียนได้แล้ว แม่คะ พอดีอ่ะหนูปวดหัวมากเลย หนูอ่ะ จะขอลาอยู่สักหนึ่งวันได้ไหมคะ <laughs> ไหนแม่วัดอุณหภูมิเดี๋ยวแม่จับตัวสิอู้ตัวร้อนมากเลยไหนแม่ไปเอาที่วัดอุณหภูมิก่อน นี่ไง วัด โอ้จริงด้วย 37.5 เลยเนี่ย โอเคงั้นวันนี้อยู่บ้านนะ เดี๋ยวแม่จะต้องออกไปยอมแม่จะออกไปทำผมข้างนอก เดี๋ยวหนูไปกับแม่นะจ๊ะค่ะ ไป กินข้าว เดี๋ยวแม่ลาครูให้กินข้าวเลยนะ ค่ะ ลาครูก่อน ไม่ออกไปลาข้างนอกดีกว่า เขียนไปเลย เด็กหญิงเกลาหยุด เด็กหญิงเกลาลาป่วย1วันค่ะ มีอาการตัวร้อนปวดหัว จึ๊บ นั่งเล่นโทรศัพท์สักหน่อย เอาดีใจจังเลย แม่ให้หยุด อาบน้ำแต่งตัวก่อน ชู อาบน้ำเสร็จแล้ว โอเคอาบน้ำเสร็จแล้วรอเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำเสร็จแล้ว ไป ลูก เดี๋ยวนี้แม่จะไปร้านทำผมนะแม่จะไป ทำผมอ่ะ ไป แม่ไม่มีรถอ่ะเดี๋ยวเราวาไปที่ ร้านขายรถนะไหนแม่บอกจะวามาไงแล้วทำไมแม่เดินมาล่ะ โอ้ยแม่อยากเดินอ่ะลูก มาแม่รู้สาสปีดมาอะไรนะมาซื้อรถค่ะ โอเคครับรถที่จองเอาไว้คืออยู่ตรง นู้นเลยนะครับโอ้ขอบคุณค่ะ เฮ้ยไม่เอาคันนี้ดีกว่า ผิดคันครับ ต้องคันนี้สิเราชอบคันนี้เอาคันนี้ดีกว่าลูกโอ้ยแม่หนูปวดหัวอุ้ยเดี๋ยวไปโรงพยาบาลไหมโอ้ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวแม่จะไปย้อมสีรถก่อน ร้านทำผมอยู่ตรงไหนยังไม่อยากไปมากเลยอ่ะ ขอดูครับ เอาสีขาวเนาะ ไม่ชอบ หรือ ไป ร้านทำผมร้านทำผมเปิดใหม่นี่แม่อยากไปมากเลยแต่แม่หาทางไปไม่เจอ แค่นั้นแหละ แม่กำลังหาอยู่นะลูก ไม่ต้องเร่งนะพอดีแม่ หาไม่เจอรถบุบไหมเนี่ย นี่กันเนาะ นี่ไงนี่หรือเปล่า เรามาดูก่อนไม่ใช่นี่แหละ ร้านทำผมเปิดใหม่ แม่ดีใจมากเลยนะที่แม่เจอเนี่ยแต่รถแม่จะแม่เพิ่งซื้อมาใหม่นะแม่จะพาเฮ้ยรถ เฮ้ยรถรุ่นใหม่นี่นาที่มันชื่อว่ารถเกย์นี่ เอ้ยรถเกย์มา เราดีใจมากเลยอ่ะคนรวยมาร้านทำผมเรา โอ้สวัสดีค่ะฮัลโหล สวัสดีค่ะ พอดีอ่ะ อยากมาทำผมนิดนึงค่ะผมนี่คือแบบ เบื่อทรงนี้ค่ะ เบื่อทรงนี้เฉยๆค่ะ เปลี่ยนได้ไหมคะได้ค่ะไปนั่งรอเลย หนูนั่งรอตรงนี้นะลูกค่ะ นั่งรอก่อน ไปแม่จะมานั่งแล้ว เอาทรงอะไรดีเนาะ เอาทรงอะไรดีแม่เอาผมรอนผมรอนผมรอนไม่ใช่ผมรอนผมรอน เอาผมรอนนะแม่เอาผมรอนโอเคทรงนี้
แล้วก็เป็นที่เดียวกับที่เราไป ตอนตี 3ที่ตื่นมาเข้าห้องน้ำเราก็แบบซวยแล้วว่าทำยังไงดีก็ส่งข่าวนั้นอะแชร์ไปที่ในไลน์ นี่ก็ตื่นมา ก็อ่านข่าวแล้วก็บอก จะเอายังไง ก็บิ๊กบอกไปแล้วไม่กลัวความสูงแล้วอาจจะเอายังไง
เนี่ยเห็นไหม
ตัดสินใจเลยแล้วไม่แล้วแต่บิ๊กเลยโมโอเคเกิดตายเราก็ตายด้วยกัน
สวยมากเลยแม่ อุ้ยนี่แหละแม่ทรงนี้ดีมากเลย
ไม่เป็นไรหรอก เขาก็คิดเหมือนจะไม่ไปนะแต่สุดท้ายก็บอก มันคงไม่ได้ตกทุกวันหรอก
นี่คืออะไร
ก็ไปมันจุดไฟแล้วมันก็ฟูขึ้นไปอ่ะแล้วมันน่ากลัวมากแล้วมันสูงมากๆแล้วข้างล่าง
ร้านดีมากเลยนะลูกแม่ชอบ
เต็มไปหมดที่แบบ 5,000 กว่าปีที่
แขกค่ะ
อยู่ตรงนั้น ก็จะเจออะไรแบบนี้บ่อยๆไปเที่ยวกันมาหลายที่แล้วที่ที่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งทำไมถึงเลือกที่ภูผา
นี่ข้างบนคืออะไร เขาน่าจะยังไม่ได้สร้างแม่
วิธีการขึ้นก็คือต้องฉี่ล้างก่อนเราอยู่ในป่า6
น่าจะใช่แหละ
ชั่วโมงถ้าเป็นพวกคุณอื่นอะ
ไปเถอะ
มันต้องมีคนบ่นแน่ๆเราอาจจะทะเลาะกันวันที่พวกคุณแต่งงานกันนะคะก็เป็นวันมหาฤกษ์โรงแรมริมน้ำเต็มหมดแล้วนะโรงแรมนี้เต็ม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 แต่ง
เดี๋ยวนั่นกัน ต่อไปแม่ อุ๊ยเหมือนหนูจะหายแล้วนะ ไปโรงเรียนไหม
ดีกว่า เอาเกี้ยวเอาสิงโต
ไม่ไป
เอาเก่าลัด
ไม่ไป หนูยังไม่หายก็ยังปวดหัวอยู่เนี่ย
สามีคุณชมคุณผู้หญิงคุณนะเขาแนะนำอะไรบ้างคะ
แม่เริ่มรถเบี้ยวแล้วนะ
เมื่อเช้าก็คุยนี่นะคุยเรื่องรถค่ะ
เนี่ยรถไอ้ร้านเนี้ยเมื่อไหร่มันจะสร้างเสร็จ ไปกินซูชิกัน เมื่อตอนเช้าเรายังไม่ได้กินอะไรกันมาเลยใช่ไหม
ก็เหนื่อย
ใช่ แม่ขอดูตังก่อนว่าแม่เหลือตังกี่บาท ถ้าแม่เหลือน้อยแม่จะได้มาโอ้น้อยอ่ะ แม่ขอมาเอาเงินก่อน เงินอยู่บ้านเก่าแม่ ดูสิรถแม่ แม่ต้องไปซ่อมด้วยนะเนี่ย <laughs> ไปซื้อกันมา มีใจว่าได้ไฟ มารักที่ไม่ได้รักยังก็ให้แม่ช่วยฟังหน่อยในไม่ใช่แม่พอใส่ ออกมาฟังในทำไม เด็กก็คันไม่ ก็รักไม่นั่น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  ฮับราสุลาโล บูม ตุย ไปเราไปร้านซูชิกันแม่มาผิดทาง
หอมนานไปทุกที่
ทุกคนจะได้เห็นผมอยู่ข้างบนยอดต้นตาลผมปีนขึ้นไปจริงๆอยู่ข้างบนนั้นจริงๆรับบรรยากาศข้างบนนั้นจริงๆตื่นเต้นกลัวเหมือนกัน
มาแม่จะเปลี่ยนรถแหละ
คือน้องน้ำตาเล่นจริงทุกซีนมากๆน้องใส่
แม่จะเอารถนั้นแหละ
มีซีนไหนบ้าง
แม่สกมา
เรื่องมันเป็นเสน่ห์
มี
ได้เห็นภาพสวยๆ
เอาอะไรดีลูก
กลิ่นอายในเรื่องของรัก
แม่เอา นี้ละกัน
ภาพเลย
หนูจะกินอะไรสั่งเลยสั่งเลยโอ้หนูกินอันนั้นเนาะอร่อยไหม อร่อยมากเลย คนสวยกินแบบเราจะชุด มาอิ่มยังลูกแม่อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วเหมือนกันค่ะ ไป เราไปอีกรถอีกคันนึงของเราดีกว่า เพราะเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะแม่เดี๋ยวแม่จะพาไปสวนสนุก เพราะหนูจะได้หายไวๆ เดี๋ยวกินยาด้วยอะกินยาไป โหอร่อยมากเลยแม่ยาร้านอะไรเนี่ย ยาร้าน ตาเก๋ อู้ ดีจังเลยแม่ เราว่าเรากลับบ้านกันเถอะ ยังแป๊บนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้ถึงแล้ว
เท่าไหร่จ๊ะ
ชึบโอเคจบ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกัน หรือเปล่า ถ้าสนุก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย มาบ๊ายบายจุ๊บว่าบ๊ายบาย อุ๊ย